ท่านที่เคยทำประกันสังคมและตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ท่านยังมีเงินสะสมมีเงินสมทบอยู่ในประกันสังคมนะครับ สามารถเบิกมาใช้ได้ตอนอายุ 55 เรียกว่าเงินสมทบชราภาพ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ทำประกันสังคม ท่านจ่ายประกันสังคมไปในแต่ละเดือนก็จะมีการจัดสรรเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินสมทบชราภาพให้กับท่านนะครับ เมื่อท่านหยุดทำประกันสังคมแล้ว เงินสะสมนี้ก็ยังอยู่เป็นเงินของท่าน และท่านสามารถเบิกมาใช้ได้ตอนอายุ 55 นะครับ บางท่านอาจจะลืมไปแล้ว ก็สามารถไปเช็คไปตรวจสอบได้ว่าท่านมีเงินสมทบชราภาพอยู่เท่าไหร่ เข้าไปที่แอป SSO Connect ซึ่งเป็นแอปของทางประกันสังคม เข้าไปลงทะเบียน และก็จะเห็นยอดว่าเงินสมทบชราภาพของท่านได้เท่าไหร่ ซึ่งเบิกได้ตอนอายุ 55 หรือบางท่านทำระบบออนไลน์ไม่สะดวกก็สามารถนำบัตรประชาชนไปตรวจสอบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วแจ้งว่าขอตรวจสอบเงินสมทบชราภาพของท่าน ซึ่งจะเบิกได้ตอนอายุ 55